ครับกายจังไงวะ
อ่ะเสร็จไป
เครื่องฟ้าเนี่ย
ไม่เต็มอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
อ่าน้ำมันห้าร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้เราก็ใส่ตัวนี้ประมาณหนึ่งฝาฝาครึ่ง ต่อน้ำมันขนาดนี้นะครับแล้วก็เขย่า เห็นไหมครับ อ่านี่เราก็เทเข้า ต้องเทหมดนะครับเพราะถังนี้ได้รับได้อยู่ประมาณหกหกร้อยซีซี เอ้ยไม่ใช่สี่ร้อยซีซีพูดผิด อันนี้คือน้ำมันหล่อโซ่ วิธีใช้นะครับ
ก็ดูอุปกรณ์ส่วน
ทุกครั้งก่อนใช้งาน ใช่ไหมตัวนี้มันจะมีตัว save มา ครับ มันจะมีตัว save อยู่ข้างในดำๆเนี้ยทุกครั้งก่อนใช้งานเราต้องออก เป็นตัว save แรงอัดของเครื่องนะครับตรงนี้ เป็นไปได้ออกทุกครั้งเวลาใช้ครับ ดึงโช้คนะครับกดสวิตช์ สตาร์ท ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้ได้ยินไหมครับครับเอากลับ อ่าตรงนี้ตัวเอากลับเนี่ยมันเป็นระบบล็อกเรื่องอัตโนมัติ มันต้องกดตรงนี้ถึงจะปลดกด save นะครับเห็นไหม อ่าตามระบบเลยว่าอันนี้ปกติเนาะเราดันแล้วเนาะอ่าดูนะ อ่านี่ครับก่อนใช้งานเนาะเป็นโช้ค
ดึงโชว์
แล้วก็สตาร์ทนะครับ มันจะดังอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันติดแล้วแต่เราต้องปลด ดันโช้คให้สุดเปิดน้ำมันให้โล่งนะครับ เครื่องก็จะ ใช้งานปกติ แต่ถ้าเครื่องไม่ร้อนเราก็ไม่ต้องใช้มันตรงนี้นะครับใช้แค่ครั้งเดียววันละครั้ง โซ่ไหมครับมันมีสองทางเนาะหน้าและหลัง
โซ่อ่ะ
อย่างนี้พี่ใส่อย่างนี้ผิดนะครับต้องใส่ลักษณะนี้
ดูโซ่ไป
นะครับใส่ฟันไปข้างหน้านะครับ
เอาฟันไปข้างหน้า
อ่าตามลูกศรเห็นไหมมันมีลูกศรอยู่ที่
ครับ
ครับ ใส่อย่างนี้ ใส่หมุนดูนะครับแล้วก็ไปเกาะ พอเรากรอบปุ๊บนะครับเราก็ดัน เห็นไหมครับมันจะเข้าล็อก พอเข้าล็อกปุ๊บ เอาออกครับ
เนี่ยนี่
อันนี้นะ ฝาครอบ แล้วปลด safe นะครับ นี้ แล้วก็ใส่ อ่านี่เห็นไหมครับตัวตั้งโซ่
อืม
ตัวนี้ต้องตั้งไม้เสมอกับตัวนี้นะครับถึงจะเข้าถ้าเราไปแย่ๆแล้วตั้งไม่เข้าครับต้องหาองศากันเห็นไหม
ครับ
มันอยู่ห่างกันประมาณเกือบครึ่งนิ้ว หมุนตัวนี้มันก็จะวิ่งขึ้นขึ้นมาล็อกบาร์พอมันโดนล็อกปุ๊บมันจะลงอัตโนมัติ ตัวนี้ที่ขาดไม่ได้ต้องใส่ถ้าไม่ใส่นี่ ปีเนียมตัวนี้หัก พอมันร้อนแล้วเรารัดแค่น็อตสองตัวเนี้ย เราใส่อย่างสองตัวเนี้ยบางทีเรารัดตัวนี้แน่นกว่าตัวนี้รัดไม่แน่นเนี้ยจังหวะมันร้อนอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยจะแตกก่อน นะครับที่เขาทำตัว safe มาเพื่อ ลดแรงบีบ นะครับมันจะทำให้ตัวนี้อยู่อยู่ได้นานครับ
อืม
จะไม่เสียเร็ว ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวชนต้นไม้เห็นไหม ก่อนจะตึงโซ่นะครับไม่ต้องไม่ต้องไปหมุนโซ่ตึงนะครับหมุนพอดีพอดีเห็นไหม แล้วก็ตั้งโซ่ เห็นไหมครับมันจะมามาอัตโนมัติ อ่า ก็ได้ แค่นี้พอครับ แล้วก็ประกอบตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ ตัดต้นไม้ต้นใหญ่มาสักสองสามต้นแล้วเป่าครั้งหนึ่ง
อืมกรอง
ครับเนี่ยขี้ไม้จะอยู่ช่วงนี้ มันทำให้เครื่องเร่งไม่ขึ้นนะครับ
ตัวกรองอากาศ
ใช่ครับตัวกรองอากาศจะชอบตันมากครับเพราะไม้ตาย ไม่ต้องรัดแน่นครับตัวนี้แค่พอดีนะครับครอบฝา แค่นี้นะครับเสร็จ เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ปิดเครื่อง ว่าอันนี้เป็นตะไบเนาะ พอเราจะตะไบมันมันมันไม่ล็อกมันหมุนได้เห็นไหมครับแต่พอเรามีตัวล็อกอย่างเงี้ย อ่ะมันหมุนไม่ได้พอเราตะไบมันจะสวยภาพมันจะไม่เคลื่อน
อ๋อตะไบคมมันนะนะครับ
ใช่ครับแต่บางตัวไม่มีเขาก็เอาไปชนกับต้นไม้มั่งเอาชนกับอะไรมั่งเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขามีตัวเนี้ยเราก็ใช้ มันต้องมามันมาด้วยกันครับเห็นไหม วิธีการตะไบเนาะผมจะบอกวิธีการตะไบก่อนนะครับ จับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อย่าไปอย่าไปเอียงเขา นะครับหรืออย่าไปหัก เราเอาแต่ปกติแค่นี้เราก็ลาก เห็นไหมครับแล้วก็ยก อ่าเริ่มต้นใหม่
อ๋ออย่าย้อน
ครับอย่าย้อนครับอย่าห้าม
ไปในทางเดียวกัน
ใช่ครับ อย่าไปเอียงอย่างนี้นะครับเอาตามหน้าเขาเลยเห็นไหมฮะบางคนก็ไปเอียงอย่างนี้พอตัดไปปุ๊บมันกินซ้ายกินขวากินซ้ายกินขวา อ่านะครับ วิธีการตัดไม้นะครับสตาร์ทอันนี้เมื่อกี้เราลองเครื่องแล้วเนาะ
ชักยาวลง
อันนี้มาถึงเราก็จะสตาร์ทเลยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์เปิดสตาร์ทนะครับเอาเอาที่ความถนัด
เปิดขึ้นบน
เอาคนถนัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ อ่าแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัดเห็นไหมครับ